ดอกไม้ธูปเทียนแพถวาย
หมายและบังคับคดีจังหวัดกำแพงเพชร
และครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชร
การพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ อัยการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เหล่ากาชาดจังหวัด จิตอาสาพระราชทาน และพสกนิกรชาวจังหวัดกำแพงเพชร ปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พุทธศักราช 2565 นี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ให้มีความสุขสวัสดิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี อย่างพอเพียงและยั่งยืน ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด ศาสตร์พระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชา และสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงแก่ประเทศชาติ ทั้งยังพระราชทานขวัญกำลังใจ และความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบทุกข์ภัยให้สามารถพ้นผ่านความยากลำบากไปได้ พระเมตตาอาทรของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เปรียบเสมือนแสงประทีปที่ส่องสว่างไล่ความอบอุ่นกลางดวงใจของปวงข้าพุทธเจ้าและเหล่าประสบนิกร ในสุภวระมหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทาน นำพสกนิกร แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ
อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ
แห่งองค์สมเด็จ พระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
พระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
โปรดอภิบาลรักษา
โปรดอภิบาลรักษา
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ทรงพระเจริญ
ให้
พระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
มีพระราชประสงค์จำนงใด
มีพระราชประสงค์จำนงใด
จงสถิตดังพระราชหฤทัยปรารถนา
จงสถิตดังพระราชหฤทัยปรารถนา
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
ปกเกล้าเหล่าพสกนิกรชาวไทย
ปกเกล้าเหล่าพสกนิกรชาวไทย
ตราบจิรัตติติกาลเทอญ
ตราบจิรัฐิติกาลเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายบังคมจอมราชา พระปัญญาเลิศฟ้าไกล ท่านทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน แสงสำราญงามตระการเคียงพันยาไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสง
ทรงพระเจริญ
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 ทรงพระเจริญ